สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเช้าวันที่ 3 มีนาคม 2567 นะครับท่านผู้ชม ช่างคมนะครับ ช่างคมมาหาแต่เช้านะพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับช่าง
ครับ สวัสดีครับ
นะครับท่านผู้ชม จังใด
ฝันมื้อคืนนี่แหละครับ
ฝัน
ครับ
โอ้
พอดีปล่อยเลขออกไปมื้อคืนฝัน
ครับ ปล่อยเลขแล้วฝัน
ครับ ฝันกับฝันแบบลามกดอก
เอา <laughs> คือว่าฝันจังซั่นท่านผู้ชมนะครับ
มันก็อยู่ในอันชุดคำนวณพอดี
อยู่ในชุดคำนวณพอดีบ่
ครับ ก็เลยอยากมาการันตีไปเลยความฝันบัดนี้
ครับ พอดีช่างเพิ่นมาร้านนี่แหละครับ ร้านค้า ร้านเจ๊ลอตเตอรี่ มากินกาแฟหรือมากินหยังช่าง
มาซื้อ โอ้ เอาเสียมมาส่งอันพ่อแขก
เอาจอบมาส่ง
ครับ
นะครับ ช่างเพิ่นเอาจอบมาส่ง เพราะว่างานจะแล้วแล้ว ครับ งานจะแล้วแล้วนะครับ
เลยสิเก็บของ
ช่างเพิ่นก็เลยแวะมานี่ เพิ่นเลยว่าฝันเลยเด้ว่าซั่น
นะ
<laughs> เอาฝันมาจังไดคือว่าฝัน
เอาฝันว่าได้จับของลับแม่ญิงแหม
โอ้
มันอยากกันนี่แน่ เลยบ่ค่อยอยากเว้า
ฝันว่าได้จับของลับ
ครับ
นะครับท่านผู้ชม
ผมก็เลยว่าต้องการันตีเลย 14
14
ครับผม
ย้ำให้เลย จะวงให้เลย
ครับ
เอามื้อวานไปหาช่างนี่ ช่างให้เน้น 05 กับ 15 เด้อ
ครับ บัดนี้มาฝันเมื่อคืน
ฝันงวดที่แล้วก็แม่นนี่เนาะช่างเนาะ
ครับผม
ช่างคมว่าฝันได้จับปลา เป็นคือปลาเสี่ยมปลากดบ้านเฮาเนาะ
ครับ
โตแบนๆ นะ
ครับผม
เลขฝันช่างคมอ่ะ 927
ครับ ผมก็บ่ได้ตัดเลนบาด <laughs> แต่เก่านี่รอบคอบ มีงวดบางหนึ่งนี่ล่ะ บ่รอบคอบ
แล้วก็บ่ได้บอกให้เอฟซีเพิ่นตัดเนาะ แต่ว่ากะย้ำอยู่ว่าถ้าชอบก็ตัดเอา
ครับ
มาสั่งเนาะ
ครับผม
927 ก็ตัดเข้า 97
ครับ
97 79 อยู่เนาะช่างเนาะ
ครับ
ฝันว่าได้จับของลับ
ครับผม
ฝันแค่นี้บ่
ก็ยาวอยู่ มันเว้าไปมันก็เป็นแบบ
เอา ก็เว้า
ผมก็เลยบ่อยากเว้า
เว้าสั้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ
สั้นๆ เลย
โอ้ บรรยากาศมื้อนี้คือครึมๆ ช่าง
ฝนสิตก
ฝนสิตกบ่ เป็นจั่งใดทางบ้านตกบ่
บ่ครับ คือกันนี่แหละครับ ออกมาเป็นอากาศเย็นๆ
เป็นอากาศเย็น
ครับ
เอา
ผมเลยก็สิตีผมเป็น 5 อันนี้ก็สิเป็น 1514
เอาให้ช่างมันเขียนให้
ครับผม
เดี๋ยวท่านผู้ชมเด้อ
ใส่
เลขฝัน ใส่ข้างๆ ก็ได้ช่าง
ครับ มันต่องวดเด้
ครับผม นี่ครับ ช่างคมมาหาแต่เช้าเด้อพี่น้อง เพิ่นผ่านมานี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่า โอ้ ฝันแล้วเด้บ่าวเฒ่าว่าซั่น พอดีมันมาร้านค้าเจนะครับผม
ผมก็สิหาลอตเตอรี่อยู่
ตัวนี้บ่
ครับ ตัวนี้ละ
เอาตัวนี้ก็คันเน้นกันนี่ขีดเน้นให้นำในสร้างตัวเลขคำนวณนี่
ครับผม
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเผลอเด้อครับ ช่างคมเนี่ย งวดที่ผ่านมา เลขคำนวณนี่หลุดอยู่ แต่ว่าเลขฝันน่ะ เลขฝันงวดที่แล้วนี่ 927 เนาะช่างเนาะ
ครับ เพราะว่าไอ้ถ้าได้จับของลับนี่ก็บ่มีหยัง แต่เก่าผมก็ใส่ 14 ก็ตุ่มอยู่เด้
ตุ่มเลยเนาะ
ครับ
โอ้
มันโดนจังกันนี่เทีย คือฝันจังซี่ท่านดอกผมว่า
ครับ
ผมก็เลยว่าจังใดก็ต้องเป็นตัวนี้
ครับ 14
ครับ แต่ว่าผมก็บ่ขีดหรอกว่าอันตัวที่ว่าผมเน้นหลักหนึ่ง
บ่ขีด <laughs> มื้อวาน มื้อวานช่างคมบายด้วยครับ ถ้าชอบหลักหนึ่งนี่แหละ 14 15 16
ครับ
ถ้าช่างว่าถ้าเน้น ช่างให้เน้น 05 กับ 15
ครับ
บ่าวเฒ่าก็เลยว่า โอ้ 05 มาอีกแล้วเนาะ <laughs> นะครับเนาะ ว่าเมื่องวดที่แล้วนี่
ครับ
ลุ้นคักมาช่าง
โอ้ย
05 ก็บ่เนาะ 03 ออกนอกเฟรมไปเลย
ครับผม
เพราะว่างวดที่แล้วมี 04 กับ 05 เนาะช่างเนาะ
04 ครับ อันอิหยังเนาะ
05 ของช่าง
เออ ครับ ครับ แม่นแม่น
เลขฝันนี่ท่านผู้ชม ช่างคมตี ช่างคมเป็น 5
ครับ
นะครับ อันนี้จับของลับกัน 14 จับของลับผู้หญิง
ครับผม
นะครับ ก็เล่าได้ส่ำนี้ ช่างคมว่าเล่าหลายบ่ได้นะพี่น้อง <laughs> ถ้าฝันแบบนี้จะเป็นตัวนี้
เป็นตัวนี้เลย แต่เก่าผมเลย
ครับ
ก็ผมสิว่านี่นะ แม่นสิลงคลิปต่องวดกะ คือสิบ่เป็นหยังดอกติ โอ้ ต่อคลิป
ต่อคลิปเลย ท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานก็ไปหาช่างคม เพราะว่าเมื่อวานก็เป็นเลขคำนวณนะช่างเนาะ
ครับผม
ช่างคมก็ปล่อยสูตรคำนวณ ช่างคมว่าปล่อยตัวเลขออกมาแล้ว ฝันดีพี่น้อง ช่างเลยว่า เอาบ่าวเฒ่าฝันดีเลยเด้ เอาช่างลงให้เอฟซีเพิ่นเป็นวันว่าอันนี้ฝัน ลงต่อให้เอฟซีเพิ่นเลย
ครับผม
นะช่าง
ครับ
นะครับ ผู้คนจะรอ
ครับ
นะครับผม
ไอ้มักกะจัง อันนี้บ่มักกะ
บ่มักกะเบิ่งไว้
เบิ่งไว้ครับ
บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง
ครับ
นี่ครับ สูตรที่ช่างคมลงให้ วิ่ง 0 กับ 1 บนล่าง ครับ เน้นที่ 0 เอ้ย เน้นที่ 1
ครับ
นะครับ เลขติด 4 5 6 นะครับ 04 14 05 15 นี่เป็นตัวเน้น เป็นชุดที่
จริง
ชุดจริง
สี่ตัว
06 16 นี่จะเป็นตัวกันตัวรอง
ครับผม
นะครับ เพราะธรรมดาสูตรนี้จะมีแค่สี่คู่
ครับ
สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ ฝันตะกี้ก็ออก 14 ฝันนั่น
ครับผม
ตะกี้ผมซัดตัวเดียวเลย
ครับ
อันนี้ผมก็สิสั่งลอตเตอรี่ละ
สั่งลอตเตอรี่
ครับ
เอาไปสั่งนำเจเพิ่นบ่
ครับ สั่งนำเจเพิ่น
สั่งนำเจเพิ่น
ครับ
<laughs> เจเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่
อยู่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าวันที่ 11 ค่าผมเข้ามาจังสิมาเอา
อ่ะ ครับผม
ครับ
พอดี เอางานอยู่นี่จะเก็บมื้อใดสั่ง
ว่าสิพากันย้ายมื้อนี้ล่ะครับก็สิมาลงไว้
เก็บมื้อนี้ โอ้ นั่นล่ะพอดีสัก
ครับ
ท่านผู้ชม เพราะว่างานนี่เพิ่นจะเก็บมื้อนี้แล้วนะครับช่างเพิ่นก็จะย้ายงาน
ครับ
ย้ายงานต่อ
ครับ
พุ้นละบ่าวเฒ่าจะได้นำไปพุ้นอีกแหละพี่น้อง ก็ค่ะเพิ่น
อยู่พุ้นก็
ย้ำให้
3-4 มื้อ
สามสี่มื้อ
ครับ ผมอาจจะอยู่บ้าน
อยู่บ้าน นะ อาจจะเข้าไปหาช่างเพิ่นอยู่บ้าน ครับ ท่านผู้ชมนะครับ
เที่ยค่าผมได้ไปเฮ็ดกำแพงวัดนะ
แพงวัดอยู่บ้านบ่
ครับ อยู่วัดป่าศรีวิไล
วัดป่าศรีวิไล
โอ้ เห็นบ่พระองค์ใหญ่ๆ ครับ
ครับ เพราะว่าคันนั้นก็จะโทรหาก่อนล่ะครับ ว่าอยู่ไส
ครับ
นะครับ ยังจะได้ไปหาเนาะพี่น้อง
ครับผม
ฝันดี
ครับผม
ท่านผู้ชม ปล่อยตัวเลขออกมาแล้วฝันดี เพิ่นว่าก็จะฝันลามกแน่ เราได้แค่ว่าฝันว่าได้จับของลับ
ครับผม
ของลับผู้หญิงนะพี่น้องเด้อ ถ้าฝันแบบนี้ตัวใดก็สั่ง
14 เลย
14 ตัวเดียว
ครับผม
โอ้ ท่านผู้ชม ถ้าฝันแบบนี้ 14 ตัวเดียว
ครับ
งวดนี้มั่นใจบ่สั่ง ชุดนี้
นี่ละชุดนี่แหละ
มักคักๆ คือ 05 กับ 15 นี่บ่
ครับ นี่ละมักแฮง
ครับผม
คำนวณมายามใดมีแต่ตัวนี้เหรอผมมัก แต่เลขเข้ามา
ครับ
ส่วนตัวเด้
ส่วนตัวมันบ่
ครับ แต่ 0 นี่มักแฮงอยู่
ครับ 0 นี่มักแฮงเด้
ครับ
แต่หังไปเน้น 1
เน้น 1
เพราะว่าสูตรมันเด่น 1 บ่ สร้างได้ยังไง
ครับ มันสองสามสูตรมันมาชนกันที
ครับ ชนกันที่ 1
ครับ เลยมาจับใส่อันนี้เลย
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ เลขวิ่งช่างคมนะครับ งวดนี้ครับผม วิ่ง 0 กับ 1 นะครับ ช่างคมให้เด่นที่ 1 นะครับ เลขติด 4 5 6 นะครับ 04 14 05 15 06 16 แต่ว่าสูตรช่างคมจะเน้นแค่ 4 คู่นะครับ เน้นแค่ 4 คู่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ 04 14 05 15 06 16 นี้เป็นตัวกันนะครับ ช่างคมจับมาให้เต็มชุด
ครับ
ธรรมดาจะลงแค่ 4 เนาะช่างเนาะ
ครับผม
ธรรมดาจะลงแค่ 4 คู่ เอาย้ำตัวเน้นนะช่าง
เน้นกันที่แล้วครับบัดนี้ 14 15 05 สามตัว
เน้นสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
14 15 05 หาจองลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ 05 นี่ก็ได้
<laughs>
เออ โอ้ 05 นี่ผมตั้งแต่ปีที่แล้วผมที่สั่ง
คือกันผมก็
งวดเมื่อกี้กับนำคักอีหลี โอ้
ครับ ผมก็นำ
ย พี่น้อง 05 เนี่ยนะครับ มักสู่งวดเอาโลดนะท่านผู้ชมเนาะ เออ
จักสิครบรอบยามใด
แต่ว่าปีที่แล้วมันก็ออกดีที่สั่ง
ครับ
ออกสองรอบสามรอบอยู่ที่ปีที่แล้ว 05
ปีที่แล้วผมออก ลงคลิปไปกระตุ้มเลยได้ 05 ผมเล่นตัวเดียวนี่
เอาย้ำเลขฝันพี่น้อง
ครับ
เลขฝัน 514
อันนี้
นะครับ ช่างคมบอกว่าฝันได้จับของลับผู้หญิงนะพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับ ช่างคมตีช่างคมเป็น 5
ครับ
ถ้าฝันแบบนี้ออก 14
ครับ
ก็ถือว่าบ่ได้เพิ่มตัวเลขเด้ เลขตัวเก่า
บ่ พอดีมันมาตรงกับคำนวณนะ
นี่พี่น้อง
ครับ
เอาหาจองลอตเตอรี่ หาจองสลากกินแบ่งไว้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 พอดีช่างคมเพิ่นมานะครับ ช่างคมว่าฝัน
ถ้าสิตัดก็มีแต่แค่ 54 ซั่นตัว
54 แต่ 54 เนี่ย เลขออกยากสั่ง
ครับ ผมก็ว่าซั่นล่ะ
นะครับ เพราะว่าคัน 51 ก็อยู่ในนี้อยู่แล้วเนาะ
ครับ
51 14 อยู่ในนี้อยู่แล้วพี่น้อง
ครับ
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ ช่างคมเพิ่นจะเข้าหน้างานแล้ว เมื่อกี้เพิ่นว่าจะเข้าหน้างานนะเด้อว่าซั่นบ่าวเฒ่า ก็เลยเอาถ่ายให้เอฟซีเพิ่นฝันแล้วก็ถ่ายเอฟซีเพิ่นฟังเลยซะดอก
ครับ เพราะว่ามันต้นๆ ค่าเพิ่นมักนำก็
ครับ
พอได้เพิ่นหาลอตเตอรี่
ครับผม
เพราะว่าหมู่นี้มันหายากเด้ หน่อยมาหน่อยหนึงนี่บ่มีเด้นี่
ครับ งวดที่แล้วช่างคมฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ ฝัน 927 จะว่างวดนี้ฝันนี่ตรงกับเลขนี่สูตรที่ปล่อยไปเลย
ครับ
นะครับ เอาขอบคุณช่างคมนะครับเนาะ ครับ ให้โชคให้หมานเนาะช่างเนาะหาจองลอตเตอรี่ไว้นะครับผม
ครับ
เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ